สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อที่เดือดไทม์ไลน์ตอนนี้ครับ นั่นก็คือไทยถล่มยับฐานเขมร เขมรวิ่งพล่านหนีกระเจิง ฮุนเซนถึงกับเรียกประชุมด่วน มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมสถานการณ์ถึงได้บานปลายขนาดนี้ และการตอบโต้ของไทยมันเด็ดขาดขนาดไหน วันนี้เราจะมาเจาะลึกทุกประเด็นครับ สถานการณ์มันตึงเครียดมาตั้งแต่เรื่องทุ่นระเบิดใหม่ และข้อพิพาทเขตแดนบริเวณปราสาทพระวิหาร ปราสาทตาควาย และปราสาทตะเมินทม แต่ชนวนที่ทำให้เกิดการปะทะครั้งล่าสุดนี้คือ การยั่วยุจากฝั่งกัมพูชาครับ มีรายงานว่ากองกำลังกัมพูชาได้เปิดฉากยิงปืนใหญ่ และจรวดเข้ามาในพื้นที่ของไทยก่อน การยิงนี้ไม่ได้ยิงแบบสุ่มสี่สุ่มห้าแต่เป็นการยิงใส่ฐานปฏิบัติการและหมู่บ้านของไทย การกระทำนี้ถือว่าเป็นการรุกรานอธิปไตยอย่างชัดเจน แน่นอนครับว่าทหารไทยที่ประจำการอยู่แนวหน้าก็ไม่ยอม พวกเขาต้องตอบโต้เพื่อปกป้องแผ่นดินและประชาชนของเรา การตอบโต้ของไทยในครั้งนี้ถือว่าเด็ดขาดและรุนแรงกว่าครั้งก่อนๆมากครับ เมื่อการปะทะภาคพื้นดินเริ่มรุนแรงขึ้น และกัมพูชายังคงใช้ปืนใหญ่ยิงเข้ามาอย่างต่อเนื่อง กองทัพอากาศไทยก็ตัดสินใจส่ง เอฟ สิบหก เครื่องบินรบที่ทันสมัยที่สุดของเราออกโรงทันที ภารกิจของ เอฟ สิบหก คือการถล่มฐานปืนใหญ่ของกัมพูชาที่ซุ่มยิงอยู่ตามแนวชายแดน มีรายงานว่าฐานทัพและคลังอาวุธของกัมพูชาถูกทำลายยับเยิน ทหารกัมพูชาที่ประจำการถึงกับวิ่งพล่านหนีกระเจิง เพราะไม่คิดว่าไทยจะใช้กำลังทางอากาศตอบโต้หนักขนาดนี้ การใช้ เอฟ สิบหก ในการตอบโต้ครั้งนี้ เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนไปยังกัมพูชา และประชาคมโลกว่า ไทยไม่ยอมให้ใครมารุกรานแผ่นดินแม้แต่นิ้วเดียว และการตอบโต้ของเราก็เป็นไปตามหลักการป้องกันตนเอง และกฎการปะทะที่กำหนดไว้ เมื่อสถานการณ์เริ่มบานปลาย และฐานทัพของกัมพูชาถูกถล่มยับเยิน สมเด็จฮุนเซน อดีตนายกรัฐมนตรี และผู้นำตัวจริงของกัมพูชา ก็ถึงกับยกเลิกภารกิจทั้งหมด และเรียกประชุมด่วนครับ ฮุนเซนโพสต์ข้อความบนโซเชียลมีเดียว่า กองทัพกัมพูชาแนวหน้าต้องอดทน และอ้างว่ากองกำลังฝ่ายตรงข้ามใช้กำลังอาวุธทุกชนิดเปิดฉากยิง ซึ่งเป็นการบิดเบือนความจริง เพื่อปลุกกระแสชาตินิยมในประเทศตัวเอง การที่ฮุนเซนต้องลงมาบัญชาการเอง และยกเลิกภารกิจทั้งหมด แสดงให้เห็นว่าสถานการณ์มันหนักหนาสาหัสเกินกว่าที่กองทัพกัมพูชาจะรับมือได้ และการที่ไทยตอบโต้ด้วยความรุนแรงที่เหนือกว่าทำให้กัมพูชาต้องถอยและหาทางออกอย่างเร่งด่วนครับ การปะทะกันครั้งนี้สร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับทั้งสองฝ่าย ฝั่งไทยมีรายงานว่าทหารไทยเสียชีวิตหนึ่งนาย บาดเจ็บสี่นาย และบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่ชายแดนได้รับความเสียหายอย่างหนัก รัฐบาลไทยต้องสั่งอพยพประชาชนออกจากพื้นที่เสี่ยงภัยทันที ฝั่งกัมพูชาแม้จะไม่มีการเปิดเผยตัวเลขอย่างเป็นทางการ แต่จากการที่ฐานทัพถูกถล่มด้วย เอฟ สิบหก คาดว่าความเสียหายและการสูญเสียของกัมพูชาจะหนักหนากว่ามากครับ การปะทะกันครั้งนี้ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศตกต่ำถึงขีดสุด และส่งผลกระทบต่อการค้าชายแดน และการท่องเที่ยวอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เราต้องขอเป็นกำลังใจให้กับทหารกล้าทุกนายที่ปกป้องอธิปไตยของชาติด้วยความเสียสละนะครับ ขอให้ทุกคนสามารถกลับบ้านได้อย่างปลอดภัยครับ สวัสดีครับ